สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาหยิบความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว Orient King Diver Limited Edition นะครับที่ครบรอบ 70 ปีนะครับทั้ง 2 เรือนเลยนะครับ ระหว่างตัวขวามือนะครับที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นตัวที่จำหน่ายในเฉพาะตลาดญี่ปุ่นหรือประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวซ้ายมือนะครับที่จำหน่าย worldwide หรือว่าตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็เอาแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเรารู้จัก King Diver กันสั้นๆนะครับ King Diver เนี่ยเป็นนาฬิกาพิกัดดำน้ำ 200 เมตร ที่มีตัวเรือนไซส์ 44 นะครับ ตัวเรือนไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็หูสายถึงหูสายก็ไม่กว้างมากนะครับ อยู่เพียงแค่ 50 มิลนะครับ สายที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 20 นะครับ ความหนาของตัวเรือนของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 13 นิดๆนะครับ เกือบ 14 นั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ หรือว่า King Diver ที่เป็น Limited เนี่ย ก็คือในส่วนของสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัด ตัวสีการทำงานต่างๆ การออกแบบนะครับ คือสวยมาก ยอมรับเลยว่ามันเป็นตัวหนึ่งของทาง Orient นะครับที่เป็น Limited เนี่ยแล้วก็ทำออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาของแบรนด์ Orient เนี่ยแล้วต้องการอยากเก็บสะสมเนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะต้องดูเลยนะครับ แล้วก็น่าจะต้องมีไว้เลยนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าตัว ทางของตลาดญี่ปุ่นก่อนนะครับ ก็คือตัวที่เป็นอักษรคันจินะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งที่มันโดดเด่นก็คืออย่างแรกเลยที่เราเห็นชัดๆ ก็คือในส่วนของเจ้าตัววันที่นะครับ วันที่เนี่ยผมขอเรียกเป็น วันสัปดาห์แล้วกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการแยกแยะกับวันที่กับฝั่งนี้นะ ตัวนี้จะแสดงเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ หรือว่าอาทิตย์นะครับ เป็นตัวอักษรคันจินะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีจำหน่ายในเฉพาะ ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางกรุงทองเนี่ยหรือว่าสหกรุงทองเนี่ยเขาก็ ไปดึงจากทางญี่ปุ่นมานะครับ เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยผมบอกออกตัวก่อนเลย แล้วเจ้าตัว King Diver เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นของทาง Orient เนี่ยที่ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ทางบริษัทหรือว่าศูนย์ไทยเนี่ยเขาก็พยายามจัดมาให้แต่ มันมาน้อยจริงๆนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครที่สนใจในตัวคันจิหรือว่าในรุ่นที่เป็นอักษรคันจิเนี่ยอย่าได้พลาดเลยนะครับ ซึ่งเป็น limited ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกัน ที่มันเป็นตัวอักษรแบบนี้แล้วเนี่ยก็ในส่วนของเรื่องการผลิตนะครับ ตัวที่เป็นในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยการผลิตของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่ 1,000 เรือนเท่านั้นเอง แล้วก็เข้าไทยเพียงแค่ไม่กี่สิบเรือนเท่านั้นนะครับ สังเกตได้จากด้านหลังนะครับ ด้านหลังของทาง ตัว ฝาหลังของทางตัวนี้นะครับที่เป็นคันจิเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะ มันจะมี slash พันเรือนนะครับ ซึ่งเรือนนี้จะเป็นเรือนที่ 812 ซึ่งบ้านเราเนี่ยจะได้มาเพียงแค่ไม่กี่สิบเรือนเท่านั้นนะครับ นี่ย้ำเลยนะมีน้อยมาก ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว Worldwide เนี่ยถ้าเราเคยดูรีวิวของผมไปแล้วเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยมันจะบอกเลยว่ามันจะ slash 1,700 เรือน ซึ่งก็ทั่วโลกนะครับ ก็ย้ำว่ามันก็ยังน้อยแหละนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากใช้งานด้วยอยากดูเวลาด้วยจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าในอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดใครแบบเป็นแฟน Orient จริงๆจังๆ อยากได้แบบ original ญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเจ้าตัวคันจิแน่นอน แล้วก็มันเป็นตัวที่ถ้าเทียบกันระหว่างความหายากเนี่ยตัวคันจิเนี่ยจะหายากมากกว่าเพราะผลิตน้อยกว่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีเท่านี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะเดินเครื่องมาเหมือนกันหมดนะครับ คือ F6922 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และสิ่งที่มันแตกต่างก็คือในส่วนของตัวป้ายนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ป้ายของทางตัวที่เป็นตัว Worldwide เนี่ยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับ Orient ทุกรุ่นในประเทศไทยนะครับ จะเป็นป้ายลักษณะเป็นป้ายขนาดนี้แต่ถ้าเกิดเป็นตัว original ที่ขายในแบบญี่ปุ่นเลยเนี่ยป้ายของเขาเนี่ยจะเป็นตัวกระดาษนะครับ แล้วก็จะมีภาษาญี่ปุ่นติดมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว กระดาษครับที่ติดมาตรงหูสายด้วยนะครับ ก็จะแยกแยะได้อย่างชัดเจนเลยว่ามาจากญี่ปุ่นแน่ๆนะครับ และในส่วนของตัวคู่มือด้วยเหมือนกันนะครับ คู่มือของทางตัวญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆเป็น Seiko ยังไงอะ เป็น Seiko ตัวญี่ปุ่นที่ถ้าเราเคยซื้อนาฬิกาจากทางญี่ปุ่นมาในแบรนด์ Seiko นะนี่พูด Seiko เลยนะไม่ใช่ Orient นะก็จะมีคู่มือแบบเป็นประมาณเนี้ยเป็นซอง pocket แบบเป็นกระดาษพับนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่ละนะครับเขาจะทำมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือคู่มืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเอกลักษณ์ของทางฝั่งนู้นของเขานะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หลายคนรู้แล้วเนาะว่ามันบริษัทแม่บริษัทใหญ่เนี่ยมันก็คือ Epson นะครับ ก็อย่าได้ตกใจนะครับว่ามันเป็น Seiko Epson อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นบริษัทแม่ของทาง Orient นั่นเองนะ ก็ถ้าใครอยากรู้โครงสร้างบริษัทของทาง Epson เพื่อนๆสามารถค้นใน Google ได้เลยนะครับว่า Epson นะครับ เราก็จะเห็นแผนผังนาฬิกา Seiko นาฬิกา Orient ซึ่งก็อยู่ในเครือเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็แยกบริษัทกันนั่นแหละนะครับทำออกมาในตลาดที่เดียวกันเอามาแข่งกันนะประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ ก็ โอเค ก็อันนี้เราก็แยกแยะได้แล้วก็ผมว่าเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจได้นะว่าเราจะเล่นตัวไหนดีนะครับ ซึ่งราคามาเนี่ยก็เป็นราคาเดียวกันนะครับ อยู่ที่ 14,000 บาทเท่ากันนะครับ ย้ำว่าเท่ากันนะครับ ส่วนลดก็ยังเป็นส่วนลดเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันมาเท่ากันเลยนะครับ ส่วนของรหัสที่มันแตกต่างเนี่ยก็จะ แตกต่างกันเพียงแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ คือ 0 กับ 1 เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยลงท้ายเนี่ยมันจะมีคำว่า 14G กับ 04G นะครับ เราดูให้ดีๆนะครับว่าเราซื้อรุ่นไหนมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สรุปนะนาฬิกา King Diver เนี่ยมันเป็นนาฬิกา Diver Watch รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นนาฬิกาลุควินเทจที่ย้อนกลับมาทำใหม่นะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวแผงข้างในเนี่ยหรือว่าขอบ bezel ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันสามารถปรับได้โดยการผลักตัวเม็ดเนี่ยนะครับหมุนไปมาได้นะครับ เป็นหมุนฟรีทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกเล่นของทาง King Diver ที่หลายคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัววันวันที่เนี่ยที่มันแยกทำออกมาในส่วนละส่วนเนี่ยมันก็ แบ่ง การมองเวลาได้อย่างค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วตัวหน้าปัดเนี่ยโดยเฉพาะตัว Limited เนี่ยก็ค่อนข้างที่ให้สีที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็โดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่ทำออกมาเป็นลมออกแบบน้ำตาลน้ำตาลทองทองแล้วเนี่ยนะครับ มาพร้อมกับสายที่ผมบอกได้เลยว่าไม่รู้จะเปลี่ยนแบบจะเล่นสายอะไรกับเรือนนี้ดี เพราะว่าสายที่มันติดมาให้เนี่ยมัน perfect สุดแล้ว แล้วมันเข้ากับตัวเรือนได้จริง ๆ จังๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนนะครับที่ทำออกมาลักษณะสีนะครับ กับตัวขีดต่างๆเนี่ยผมว่าการขลิบการอะไรต่างๆของทางสีของสายแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยผมว่ามันเข้ากันมากๆนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเอาไปเปลี่ยนสายแบบไหนเนี่ยผมก็คิดว่าสายที่ติดตัวมาเนี่ยน่าจะเข้าแบบได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในสิ่งที่ผมอยากแนะนำเจ้า King Diver มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบในแบรนด์ Orient แล้วก็อยากหาเก็บไว้นะครับเรือนนี้ก็เป็นเรือนหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าต่อไปอนาคตเนี่ย เราไม่ดูเรื่องราคานะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรือนที่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะต้องหาของกันแน่ๆ แล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งที่หาของได้ยากลำบากมากๆ โดยเฉพาะในบ้านเรานะครับ เพราะว่ารอบเนี้ยที่มันเพิ่งมาสดๆร้อนๆเนี่ยมันมาเพียงแค่หลัก10เรือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็บวกกับราคาที่แบบไม่แพงเลยนะครับ เราสามารถจับต้องได้อยู่แล้วนะครับและใครที่สนใจอยากอุดหนุนกับทางร้านนะครับ ก็รับรองว่าราคาไม่แพงแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางท้ายคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ผมบอสก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าน่าจะชื่นชอบกับเจ้าตัวคันจิตัวที่เข้ามาล่าสุดของทาง Orient นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ